นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of No สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เพื่อนๆ พอจะทราบกันอยู่แล้วว่า ระบบขับเคลื่อนต่างๆ ของรถจักรยานยนต์ ขนาดใหญ่ หรือ บิ๊กไบค์นั้นมีอยู่มากมายเต็มไปหมด ซึ่งแต่ละระบบก็จะควบคุมสิ่งต่างๆ แยกย่อยกันออกไป แต่ในวันนี้ Car of No จะพาเพื่อนๆ มาดูข้อมูลเล็กๆ น้อยๆ ของระบบ Traction Control System ที่เป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากสำหรับนวัตกรรมบิ๊กไบค์ในปัจจุบัน ว่ามันคือระบบอะไร ทำหน้าที่อย่างไร และสำคัญแค่ไหน ตามมาดูกันเลยครับ สำหรับระบบ Traction Control System หรือตัวย่อ TRC คือระบบที่เข้ามาควบคุมทั้งสองล้อให้มีความสัมพันธ์กัน ซึ่งมันจะทำงานก็ต่อเมื่อ ล้อหลังเกิดอาการหมุนช้ากว่าล้อหน้า โดยจะเกิดจากการลื่นไถลของสภาพของท้องถนน เช่น เศษหิน ดิน ทราย แม้กระทั่งขับรถตอนฝนตก หรือผู้ขับรถคันนั้นๆ ได้ออกตัวแรง จนล้อหลังเกิดอาการฟรี และเสียการทรงตัวไป ในขณะเปิดคันเร่ง ระบบ TRC จะทำงานก็ต่อเมื่อเปิดคันเร่งเท่านั้น ซึ่ง TRC นี่แหละครับ จะเข้ามาทำการตัดกำลังของเครื่องยนต์ เพื่อที่จะลดกำลังของล้อทางด้านหน้า เพื่อไม่ให้ล้อหลังฟรี และกลับมาจับพื้นถนนได้อีกครั้ง ข้อควรรู้อีกอย่างหนึ่งคือ เมื่อเราเปิดระบบ TRC เราจะไม่สามารถกระทำการยกล้อได้ หรือยกได้ก็ยกได้ไม่นาน เพราะว่าเมื่อเรายกล้อนั้น ล้อหน้าและล้อหลังจะหมุนไม่สัมพันธ์กันเป็นธรรมดาอยู่แล้ว และระบบ TRC นี้ก็จะทำการตัดกำลังเครื่องยนต์ในเสี้ยววินาที ล้อหน้าของเราก็จะกระตุก และลอยไปได้ไม่ไกล หลังจากนั้นก็จะหล่นลงมา ถ้าผู้ขับขี่คนไหนอยากยกล้อยาวๆ แล้วก็ต้องปิด TRC ก่อน สรุปง่ายๆก็คือ การทำงานของระบบ Traction Control System จะทำงานก็ต่อเมื่อเราเปิดคันเร่ง และล้อด้านหลังเกิดอาการหมุนฟรีมากกว่าล้อหน้าเท่านั้น และ TRC นี้จะทำการตัดกำลังเครื่องยนต์อย่างรวดเร็ว ก่อนที่เราจะรู้สึกตัวไปด้วยซ้ำ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะเข้ามาช่วยในเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยได้มากกว่าเก่า ในรุ่นที่ไม่มี TRC และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆ ที่ Car of No นำ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่